แจกมะขามเนี่ย 2,160 ขวด 1 ต่อ 1 ด้วยมือของฉันเอง แปลว่ามีคนมา 2,160 แล้วขายเสื้อไป 500 แสดงว่าต้องมีคนมาอย่างน้อย 3,000 แต่ฉันดูรูปการแล้วเนี่ย คนมาน่าจะประมาณสัก 5,000 5,000 เดี๋ยวดู เอาละ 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 เราเจอกันนะ นานแล้วไม่เจอกัน ทำไมต้องเจอกันทุกทีเลย เจอกันตั้งแต่อายุยังน้อยยังละอ่อนนะ ตอนนี้ก็เจอกันอีกแล้ว ลำดับถัดจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนนั่งนะคะ เพราะว่ากลุ่มคนที่จะขึ้นไปเนี่ยเป็นกลุ่มนักพูด นั่งได้นะจ๊ะ อย่ายืนขาแข็งเป็นแง่งขิงนะพี่น้อง นั่งได้แล้วฟังการปราศรัยอันเผ็ดร้อน ขอให้คุณอุ๊งอิ๊งเปิดทีวีนะจ๊ะ ถ้าเปิดทีวีไม่เป็นก็ขอให้บ่าวไพร่เนี่ยช่วยกันเปิดอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ คุณจะได้ฟัง ช่วยฟังหน่อยนะ คุณทักษิณ คุณหญิงพจมาน คุณเยาวภา คุณสมชาย คุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็โคตรเหง้าศักราชชินวัตร แล้วก็บรรดาบริวารทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ช่วยฟังการปราศรัยหน่อยนะ เพราะลำดับถัดจากนี้เป็นต้นไป มันคือการปราศรัยที่เรียกว่าระดับทองคำ พวกเราไม่อมน้ำลายใครมาพูด เป็นการปราศรัยชนิดที่เรียกว่าครั้งเดียวเชือดแล้วตาย โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ด้วยว่าถูกเชือด คนอย่างพวกเราเชือดไม่มีเลือด แต่คนอย่างพวกมันเชือดแล้วเลือดกระฉูดหมดร่างกายตายเมื่อนั้น ตายด้วยอะไร ด้วยความจริงซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียว และนับต่อจากนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนตั้งมือขึ้น แล้วเดี๋ยวเรากันตบมือนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนตั้งมือขึ้น แล้วปรบมือดังๆ เพื่อต้อนรับกับคณะปราศรัย ซึ่งเป็นคณะที่เรียกว่าเชือดครั้งเดียว ถือดาบไม่มีฝัก ชักดาบออกจากฝักทิ้งฝักเลย เชือดครั้งเดียว ถ้ามันไม่ตาย เราตาย ดังนั้นเราต้องไม่ตาย มันตาย เอาละ ขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งชินวัตร เชิญชมคณะผู้ปราศรัยดังต่อไปนี้ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ดังกว่านี้หน่อย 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 มากันขนาดนี้แล้วต้องดังกว่านี้หน่อย ดังกว่านี้หน่อย ดังกว่านี้หน่อย ถัดจากนั้นเป็นคุณสมชายแสวงการ ดังอีก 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 และต่อจากนั้นก็เป็นคุณประพันธ์ คูณมี ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านค่ะ